สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ มันเริ่มไม่สวยแล้ว มันชื่อว่าต้นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งแต่ว่าใบมันไม่สวยใบมันไหม้นะคะ แล้วเพราะว่ามันออกเป็นแบบฟอร์มกอมาแบบนี้ ดูรากแบบแน่นๆมากเลยนะคะ ดูใบของต้นเทพสายรุ้ง นี่ใบสวยนะคะ ใบสวย มันเริ่มออกมานี่ มันเริ่มแทงยอดออกมาแล้ว นี่ใบใหม่สวยงามมากๆ นี่ใบใหม่ ใบใหม่นะคะ สวยงาม แต่ว่าเราก็จะจับแยกนะ มันก็จะมีนี่ มีใบเล็กใบน้อยอยู่ตรงระหว่างก้านนะคะ นี่ตรงนี้ใบมันไหม้ แต่ว่าใบเนี้ยสวย แต่เราก็ว่าจะเอามาแยกใส่กระถาง แล้วก็จะมาผ่าหัวบอนสีของต้นเทพสายรุ้ง นี่มันก็จะมีหัวอยู่นะคะเนี่ย นี่มีหัวต้นเทพสายรุ้งอยู่ เดี๋ยวเราจะเอามาทำจำนวนอีกนะคะเนี่ย นี่ใบนี้ยังไม่กลางนะคะ แต่ดูแล้วสวย ได้ประมาณ3ต้นนะคะ 3ต้นใน มันเป็นฟอร์มกอนะคะ 3ต้นเราก็เลยจับแยกเลย จับแยกใส่กระถางใหม่ นี่จับแยกแล้วเราก็จะมาผ่าหัวต้นเทพสายรุ้งหัวนี้ นี่เอามาผ่าได้นะคะ อาจจะไม่หลายต้นหรอก แต่ว่าเราก็น่าจะประมาณได้ประมาณ 3-4 หัวนะคะ แล้วก็ทำจำนวนไปเรื่อยๆ นี่เราสายสะสมอยู่แล้ว นี่ โอเคค่ะ